คำนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้ลงเลลงเลตำทะเล นี่ โอ้ขนมจีนห่อละสิบบาทนะนี่พี่น้อง ได้หลายหลาย นี่ มีหนังไก่ทอดพร้อม นี่ หนังไก่ทอดพากินพี่น้องผู้ใดอยากกินอยากชิมหนังไก่ทอดกรอบๆทำใหม่สดตลอดทำใหม่สดทุกวันนะครับ ผู้ใดอยากกินอยากชิมหนังไก่ทอดทำใหม่สดทุกวันนะครับพี่น้องกรอบๆเลย ทักมาได้นะครับ ทักมาได้พี่น้องนี่ นะครับทักมาได้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากกินอยากชิมหนังไก่ทอดกรอบๆมา อืม ลงดีมันนี่มีทั้งหอยแครงมีทั้งปลาหมึก มีทั้งปูม้า เข้าท่า ตำใส่น้ำปูร่าครับ น้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวย ไอ้เส้นมะฮุ่งอยู่ข้างบนขนมจีนอยู่ข้างล่าง อืม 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 เส้นเหนียวนุ่มมาก อืม กรอบดีครับ หนังไก่ทอดกรอบๆเลยครับ เบิ่ง พันใส่กันกับไอ้หนังไก่ก่อน <laughs> เนาะพี่น้อง กุ้งสดสด อืมกรอบพอปานแคบหมู พี่น้องเอ้ย แซ่บคือกันนี่ บ่แม่นแคบหมูกรอบพอปานในหมูกรอบ กรอบกรอบกรอบ <laughs> กรอบได้ใจครับผักกรอบเอามาใหม่ๆครับ อืม อันนี้ไว้ที่หลัง ปิดกล้ามอยู่ <laughs> เอาไว้ที่หลังพี่น้อง ปูหวานครับ หวานหวานปูม้า เข้มข้นน้ำปูล่าพาแซ่บบ่าวแดงน้องมวยพี่น้องเอ้ย คำนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> นัวครับ น้ำตำ โอ้ สุดยอด สุดยอด พุ่นนะ เส้นขนมจีนก็เหนียวนุ่มครับพี่น้องเอ้ย ขนมจีนในห่อละสิบบาทนะครับ พี่น้องคนใดอยากกินอยากชิมทักมาได้ หอยแครงกับตัวน้อยตัวดอยเลยนะฮะ <laughs> หน่วยใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเต็มปากเต็มคำ อืม คักคักคัก หรือหิวบ่จัก กินคำใดก็คือ ทั้งหวานทั้งนัวลงคอจ่อยๆเลย น้ำนัว เบิ่งครับ ความเข้มข้น ของน้ำตำ นี่ คือเสน่ห์ของน้ำปูร้า เวลาตำสีน้ำตำมันจะมีความเข้มข้นครับ แล้วที่สำคัญบ่เค็มพร้อม เอามือจับกินจั่งซี้บ่เหม็นคาว ล้างแล้วก็หายเลยครับกลิ่น อืม กินไปกินมา เผ็ดเสย เผ็ดพอดีครับ บ่เผ็ดแรง ส่ำนี้พอดีแซ่บ อืม โอ้ จวดจวด น้ำหากะล้างมา อืม <laughs> คันว่าเปลือกอ่อนคือเปลือกทานตะวันนี่ ยำกินหมดโลดครับ <laughs> อืม <coughs> น้อยย่อยครับ อื้อ สดถั่วเบิ่งก่อน โอ้ย คัก ป๊ะ สิพอสิพอก็คือคักอยู่ อีกจักคำก่อนครับ สิปะช้อนก็คือยังคิดฮอดอยู่ <laughs> นัว เอานะครับพี่น้องคักคักคัก สิไปเล่มกินต่ออยู่ได้นี่ครับ <laughs> โอ้แซ่บไปเลยยอมรับเลยว่าแซ่บแซ่บนะครับอ่ะฝากพี่ต้อนน้องสุขุสุคนมานี่ ใครมาคลิปนี้ ฝาก กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบ้อสุขุสุคนนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ